สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมา spoil หนังเรื่อง Johnny English พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์ก๊ากภาคหนึ่ง จะป่วนจะฮาขนาดไหนมาฟังกัน ดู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 ขณะที่พี่จอห์นอิงลิชสายลับสุดโหดกำลังปฏิบัติภารกิจอย่างดุเดือดก็เจอกับแม่สาวยั่วสวัสดถือปืนดักรออยู่ในห้อง ซึ่งก็ทำอะไรพี่จอห์นเราไม่ได้ พี่ก็ใช้คารมหวานและค่อยๆเดินเข้าไปจูบจนสาวเคลิบเคลิ้ม
อืม
ตื่นพี่ตื่น
เอียเอ้าฝันไปบ่นี่
ชีวิตจริง พี่แกเป็นแค่เจ้าหน้าที่ฝ่ายเอกสารให้กับองค์กรสายลับ ส่วนพ่อหนุ่มข้างๆ ชื่อบัฟเป็นพนักงานรุ่นน้อง ขณะที่พี่บัฟทวงเอกสารจากพี่จอนสายลับศูนย์ศูนย์หนึ่งก็เข้ามาพอดีเขาถอดเสื้อคลุมโยนไว้บนราวแขวนได้อย่างแม่นยำ แม่งเทจัดๆทำเอาสองพนักงานตาค้าง พี่จอนเนี่ยคลั่งไคล้และเป็นแฟนคลับของศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่แกได้รู้ทุกภารกิจทุกการเคลื่อนไหว
เออ คืนนี้คุณจะไปแค่อังกฤษหรือแวะเทือกเขาหิมาลัยด้วยอะ
ถ้าหากผมบอกคุณ เห็นทีผมคงต้องฆ่าคุณ
<laughs> เกือบตายแล้วกู
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นสายลับที่เก่งที่สุดในองค์กร แต่หลังจากออกปฏิบัติภารกิจสุดโหดคืนนั้น เขาก็ตายในนาที รุ่งขึ้นบรรดาสายลับคนอื่นๆจึงมาร่วมงานศพ พี่จอนกับพี่บาฟมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย พอสายลับเก่งๆของอังกฤษต่างมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เป็นไงทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมจอน
เดี๋ยวคุณจะรู้ว่ามันยิ่งกว่าเรียบร้อยอีกนะครับ
คุณกำลังเข้ามาในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในอังกฤษนี่ อูมไม่ทันขาดคำแก๊งสายลับก็กลายเป็นโกโก้คัน ทีนี้ความซวยก็มาเยือนเมื่อสายลับทุกคนตายหมด เจ้านายจึงจำเป็นต้องให้พี่จอห์นอิงลิชขึ้นมาเป็นสายลับหนึ่งเดียวในองค์กร และงานแรกที่ได้รับมอบหมายก็คือสืบให้รู้ว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พบเบาะแสอะไรในภารกิจหลักถึงได้ถูกฆ่า พี่จอห์นก็บันเทิงเลยค่ะ พี่แกฝันอยากเป็นสายลับมานาน จึงรีบอาบน้ำแต่งตัวมาหาเลขาของเจ้านาย
หวัดดีครับ ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ ฟรึบ เอาเฮ้ยเลย
พี่จอนกะจะทำเท่โยนเสื้อใส่ราวแขวนมาศูนย์ศูนย์หนึ่งแต่มันเสือกร่วงหน้าต่าง เออคุณช่วยเซ็นชื่อตรงนี้เพื่อยืนยันตัวตนด้วยค่ะ
ได้ครับ
เอ๊ปากกานี่เห็นแล้วนึกถึงปากกาสายลับรุ่นเก่านั่นเนี่ย ที่สายลับทุกคนจะต้องพกปากกาหน้าตาแบบเนี้ยคนทั่วไปเห็นแล้วนึกว่าปากกา แต่ถ้ากดสองที
เออใครอิงก็หายแล้ว
อ้าวจอนมาแล้วเหรอ คุณเห็นเลขาผมหรือเปล่าอะ
อ๋อ เธอออกไปข้างนอกครับ
โชคดีที่เจ๊เลขานอนสลบอยู่หลังโซฟาพอดี เจ้านายเลยไม่เห็น เขามอบหมายภารกิจต่อจากศูนย์ศูนย์หนึ่งให้พี่จอนไปทำ และในตอนที่เจ้านายกำลังอธิบายแผนการ รถพยาบาลก็มาหามเจ๊เลขาออกไป ไอพี่จอนเราก็ลุ้นใหญ่ว่าเจ้านายจะเห็นไหม แต่รอดตัว เอาละจอน งานนี้สำคัญมาก จะผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด
คำว่าผิดพลาดไม่เคยอยู่ในสารบบของผมครับ
นี่ แล้วพี่จอนก็ซิ่งรถมาร่วมงานเลี้ยงราชวงศ์ที่มีการจัดแสดงมงกุฎกษัตริย์ โดยมีพี่บัฟเป็นผู้ช่วยมือขวา สิ่งแรกที่พี่จอนทำเมื่อมาถึงก็คือเดินไปทักทายแม่สาวหลังสวยคนหนึ่ง
หวัดดีครับ ผมจอห์นอิงลิช
ฉันรอร่าค่ะ
คุณมาทำงานหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยมงกุฎค่ะ แล้วคุณล่ะ <laughs> ถ้าหากผมบอกคุณ ผมคงต้องฆ่าคุณ ฉันอยากเห็นจังเลยค่ะ อ้าว และในระหว่างที่พี่จอนกำลังยืนโม้กับสาวและแอบนินทาเจ้าของงานเลี้ยงคืนนี้ให้ฟังอยู่นั้นเจ้าของงานก็เดินมาได้ยินพอดีทำเอาพี่จอนกูเลิกลากเพราะต้องสืบคดีแต่เสือกด่าเขาว่าเยอะเมื่อถึงเวลาจะแสดงมงกุฎจู่ๆไฟก็ดับด้วยความตาไวพี่จอนก็มองเห็นคนร้ายวิ่งผ่านหน้าต่างไปแวบๆจึงรีบตามก่อนจะตีหัวโป๊กแต่ไม่ใช่มึงตีผู้พันสลบคาที่
โอ้โอ้แผลน่ากลัวมากใครทุบเขาอะ
คนร้ายยังไงเล่ามันวิ่งไปในนั้นน่ะพูดแล้วพี่จอนก็วิ่งเข้ามาในห้องและให้พี่บ้าเฝ้าประตูไว้
อ่ะอ่าเฮ้ย ออกให้ตายเถอะบ้าอย่าเข้ามานะไอ้หมอนี่มันบ้า
เออแม่งบีบคอตัวเองลากตัวเองเข้าไปในห้องทำทีว่าต่อสู้คนร้ายอย่างดุเดือดหลังจากนั้นพี่จอนก็เดินมาเปิดตู้นิรภัยให้คนดูมงกุฎต่อแต่โบเบไม่เหลืออะไรเลยเช้าวันต่อมาเจ้านายก็เรียกพี่จอนมาสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นด้านเจเลขาที่นั่งรถเข็นมาทำงานก็จ้องพี่จอนตาเขม็ง
มึงแน่ๆที่ยิงกู
เจ้านายให้คนมาสเก็ตภาพคนร้ายตามคำบอกเล่าของพี่จอนแต่ด้วยความที่ไม่ได้มีคนร้ายตัวจริงพี่จอนจึงคิดหน้าขึ้นมาเองตอนหันไปเห็นส้มก็บอกว่าคนร้ายผมสีส้มมีแผลเป็นรูปกล้วยบนหน้าปิดตาข้างหนึ่งฟันหลอล้อมแหลมพาม
เนี่ยนะคนร้ายครับเหมือนจะน่ากลัวเหมือนเขาอยู่ในห้องนี้กับเราเลยครับ
วายตอนสายพี่จอนกับพี่บาฟก็ขับรถมายังที่เกิดเหตุซึ่งนอกจากพี่จอนจะจอดรถตรงที่ห้ามจอดแล้วพี่แกยังเข้ามายืนโม้วิเคราะห์คดีโดยมาดูว่าคุณตำรวจเนี่ยพบอุโมงค์ใต้ดินที่คนร้ายใช้หลบหนีแล้วพี่บาฟพยายามบอกสุดชีวิตแต่พี่จอนไม่ฟังจนกระทั่งเกือบถอยหลังร่วงลงไปในอุโมงค์แล้วทั้งสองก็ลงมาสำรวจใต้ดินมันมืดมากพี่จอนเลยร้องเพลงคีอีเรียกแสงสว่างซึ่งก็ไม่ได้ช่วยเชียร์อะไรเลย พี่บ้าพี่จอนเดินมาจนถึงทางออกท่อระบายน้ำในโกดังแห่งหนึ่งคนร้ายในกำลังขนมงกุฎและเครื่องบรรณาการที่ขโมยมาใส่รถขนศพพอดิบพอดี
เราเรียกกำลังเสริมดีไหมครับจะให้พวกตำรวจมาแย่งความดีความชอบของเราน่ะเหรอไม่มีวันสละหยุดอย่าขยับหน่วย เอ็ม ไอ เซเว่น ยินดีรับใช้ดูไว้นะบาฟพวกโจรกิ๊กก๊อกไม่มีวันจะมาเทียบชั้นผู้ชำนาญการอย่างเราได้หรอกแปะอ้าวเฮ้ยกระสุนร่วง
ปัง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 เรียบร้อยคนร้ายยิงกระหน่ำทันทีทำเอาพี่จอนหลบแทบไม่ทันด้านพี่บาฟก็ยิงโต้ตอบกับคนร้ายก่อนพวกมันจะหนีไปได้สองคู่หูรีบวิ่งกลับมาที่รถกะจะขับตามคนร้ายแต่จอดในที่ห้ามจอดรถเลยโดนยกทีนี้เอาไงดีครับดูแลจำไว้นะบาฟแหม มันแหม เออแม่งขับสิบล้อดีคนรถตัวเองไล่ตามคนร้ายถ้าเอาสิบล้อมาขับได้แล้วทำไมคุณพี่ไม่ขับรถตัวเอง แล้วดูค่ะความวุ่นวายพี่จอนเดินมานั่งในรถตัวเองกะจะใช้ขับตามคนร้ายแทนรถใหญ่แต่หาจังหวะลงไม่ได้แม่งเลยห้อยไปรถไฟเหาะอย่างที่เห็นกว่าจะลงได้เกือบขีดพี่จอนขับรถตามคนร้ายมาจนถึงสุสานเห็นคนจัดงานศพอยู่กลุ่มหนึ่งพี่แกก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปเปิดโปงเล่นละครได้แนบเนียนจริงๆนะไหนดูสิแงะแงะโอ้
โอ้ย
แม่ตอกตะปูไว้ซะด้วยพี่จอนขึ้นไปเหยียบบนโลงที่คิดว่าข้างในเป็นมงกุฎทำเป็นฟังและอีกสองอาทิตย์ก็จะมาขุดกันไปล่ะสินี่พวกคุณแสดงกันได้เก่งจริงๆป้ารับบทโศกใช่ไหมและคุณล่ะรับบทอะไร
ผมเป็นค
คนขับรถค้นศพครับ
อย่าบอกนะว่า
พี่จอนคิดได้เมื่อสายไปว่าจับผิดคนโชคดีที่พี่บาฟเข้ามาช่วยไว้เฮ้ยหยุดนะบินเออขอโทษทีนะครับผมเป็นหมอจิตเวชมาตามคนไข้หลบหนีกลับครับเขาหนีออกมาคงยังไม่ได้ฉี่ใส่พวกคุณใช่ไหมครับ
เออยัง
ยังต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับโอเคมาบ้าบินเรากลับบ้านกันดีกว่าค่อยๆส่งปืนมาให้ผมนะ
เบลอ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 
เฮ้อพี่จอนกูแกล้งบ้าตัดมาในด้านคนร้ายหัวหน้าแก๊งที่อยู่เบื้องหลังการขโมยมงกุฎก็คือพี่เซอร์วาดค่ะพี่แกจะแต่งตั้งตัวเองเป็นพระราชาเพราะมีเชื้อสายราชวงศ์แต่ต้นตระกูลถูกไล่ออกไปฉันจะทวงสิ่งที่เป็นของฉันตอนนี้ฉันส่งคนไปจัดการเรื่องคนนิ่งบิชอปผู้มอบบัลลังก์แล้วครับแต่เราเหลือปัญหาอยู่อย่าง Johnny English ฉันจะให้ดูอะไรฉันแอบติดกล้องไว้ทั่วบ้านของจอห์นแล้วมึงดูมันมีอะไรให้เราต้องกลัวมะ
ฮยอ ว้าจ้ากาบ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 ฟับ
ไม่กี่วันต่อมาพี่บาฟก็หาเบาะแสของลูกน้องพี่เซอร์วาดได้เขาพัวพันกับเรื่องไม่ดีหลายเรื่องพี่จอนจึงเสนอเจ้านายว่าอยากตามสืบพี่เซอร์วาดแต่เจ้านายไม่อนุญาตแถมคืนนี้ยังจะไปร่วมงานเลี้ยงของพี่วาดอีกด้วยพี่จอนเลยจะตามสืบเองในขณะที่เดินผ่านลานจอดรถพี่จอนก็ทักทายเจ้าหน้าที่ซ่อมรถเหมือนทุกวันแต่เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่คนที่พี่จอนรู้จักปัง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 ใช่ค่ะคนร้ายปลอมตัวมาเก็บพี่จอนโชคดีที่พี่จอนไว้ตัวทันและคนที่ยิงตอบโต้คนร้ายก็เป็นพี่บาบอีกเช่นเคยส่วนพี่จอนกูน่ะเหรอแค่ง้างปืนจะยิงมันก็หลุดลงไปทั้งแผง
เย้ย
และตลอดการตามล่าคนร้ายพี่จอนก็เอะอะหมาเทิงไม่พอมันคิดว่าขาพี่บาฟคือขาคนร้าย
พร้อมจู่โจมราวกับงูฉกดึงตูบ
ภาพตัดมาอีกทีพี่บาฟนั่งเรือกำดาวแตกอยู่บนรถส่วนคนร้ายอันนี้ไปได้ระหว่างทางกลับบ้านพี่จอนก็บังเอิญเจอรถบิ๊กไบค์ที่เคยเห็นตอนตามล่าคนร้ายจอดอยู่หน้าร้านซูชิจึงตามเข้ามาดูซึ่งก็เจอเจ๊รอร่าพี่ก็ถามว่าเจ๊เป็นใครเพราะสืบประวัติไม่เจออาเจ๊ไม่ตอบแถมยังหนีไปทิ้งให้พี่จอนกูเนกไทติดสายพานซูชิอะไรเนี่ย
ว้ายอะไรเนี่ยโทษทีครับผมเป็นสายลับ เอ็ม ไอ เซเว่นแดกเลยละเฮีย
นอน ตกดึกพี่จอนพี่บาฟก็นั่งเครื่องบินมาปฏิบัติภารกิจพี่บาฟนั้นทวนแผนก่อนทำงานและยื่น จี พี เอส นำทางให้พี่จอนแต่พี่จอนบอกไม่เอาซึ่งก็เรียบร้อยแม่งโดดผิดตึกพี่จอนชักปืนขู่แก๊งหมอพยาบาลเพราะคิดว่าจับคุณปู่มาทดลอง
พวกเลวชาติเอ้ยบอกมาว่าเซอร์วาเจ้านายพวกแกอยู่ไหนห้องทำงานเขาอยู่ที่ไหน
รีบทุกคนหันขวาพร้อมเพรียงไปที่ตึกข้างๆที่มีโลโก้เซอร์วาตัวใหญ่เบิ่มแปะอยู่ไอพี่บาฟก็ยืนโบกไม้โบกมือเรียกอยู่นู่นพอรู้ตัวว่าหน้าแตกพี่จอนก็ตีเนียนว่าเป็นการทดสอบความปลอดภัยก่อนจะรีบมาหาพี่บาฟทางนี้ครับคุณโดดผิดตึกเหรอ
<laughs> ฉันไปตรวจดูรอบข้างต่างหากเล่า
แล้วครับ
แล้วทุกอย่างเรียบร้อยดี
อ๋ออ๋อครับครับยังค่ะความวายป่วงของพี่จอนยังไม่หมดหลังจากเจอหลักฐานและรู้ความจริงว่าพี่เซอร์วัตเป็นคนขโมยมงกุฎไอพี่จอนก็ฉีดยาพิษให้คนร้ายไปฉีดยาพูดความจริงให้คนเฝ้าประตูและฉีดยาคลายกล้ามเนื้อให้ลูกน้องพี่เซอร์วัตจากที่จะเค้นถามความจริงตอนแรกก็ไม่ได้เรื่องเพราะคนร้ายลิ้นเปลี้ยผมว่าคุณฉีดยาสลับกันแน่เลย
จะบ้าละบาฟฉันไม่ได้โง่นะฉันรู้อันไหนซ้ายไหนขวาโอ้ย
พี่ จอนโดนเข็มบนแหวนบาดข้างเดียวกับที่ฉีดให้ลูกน้องเซอร์วาร์ดซึ่งไม่นานพี่จอนกูก็รินเปียขาสั่นแดกแดกแดก
ชัดเลยมึงฉีดยาพิษ
และคนร้ายอีกสองก็จะตามเข้ามาเก็บพี่จอนพี่บาฟเดชาบุญได้เจรอร่าช่วยไว้ทันเธอเป็นตำรวจที่ตามสืบคดีนี้เช่นกันทั้งสามพากันหาทางออกจากตึกโดยมียามเฝ้าประตูที่พี่จอนฉีดยาพูดความจริงช่วยบอกทางให้จากนั้นก็ตามมางานเลี้ยงของเซอร์วาร์ดแต่ด้วยความที่ฤทธิ์ยายังไม่หมดไอพี่จอนก็มือไม้อ่อนแรงทำไว้หกใส่รัฐมนตรีต่างประเทศไม่พอแม่งหน้าทิ่มไปซุกนมด้วยขณะเจรอร่าชวนเต้นรำให้เนียนๆขาพี่จอนก็ก้าวไม่ไป ซึ่งเมื่อพี่เซอร์วาดเห็นก็รีบฟ้องเจ้านายพี่จอนทันทีสุดท้ายพี่จอนก็โดนไล่ออกค่ะพี่ก็เดินเป็นหมาหงอยกลับบ้านท่ามกลางสายฝนโดยมีเจรอร่าแอบดูอยู่ห่างๆไม่กี่วันต่อมาพี่เซอร์วาดก็เปลี่ยนแผนขู่ชิงบัลลังก์จากราชินีได้สำเร็จโดยที่ประชาชนเข้าใจว่าราชินีสละบัลลังก์เองและผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือพี่เซอร์วาดก่อนจะถึงพิธีแต่งตั้งเจรอราก็มาตามให้พี่จอนไปปฏิบัติภารกิจด้วยกันตอนแรกพี่จอนถอดใจไปละแต่เจราตื้อลึกๆเองพี่จอนก็ยังมีไฟอยู่ทั้งคู่จึงออกรุยเจล่ารู้สึกปิ๊งพี่จอนถึงแม้พี่จอนกูจะเซอร์ซ่าล่าสุดแม่งหาทางบุกเข้าไปหาพวกพี่เซอร์วัดในบ่อขี้กำลังเป็นปีนอยู่ขี้ร่วงลงมาเป็นหาฝน ด้านเจรอร่ารอดตัวเพราะปีนบันไดขึ้นมาส่วนพี่จอนก็วิ่งมาล้างขี้ในห้องน้ำจากนั้นก็พากันไปแอบดูพี่เซอร์วาดที่กำลังประชุมแผนการชั่วร้ายอยู่พี่จอนเรียกเจรอร่ามาประชุมบ้างแต่ตอนคุยคุณพี่ด้านถอยหลังไปกดปุ่มลำโพงโดยไม่รู้ตัวทีนี้พี่เซอร์วาดได้ยินทุกแผนการมันเลยถูกจับทั้งคู่ฮะในคุกพี่จอนก็พยายามส่งเสียงคลื่นอัลตราโซนิกสะเดาะกุญแจ โถจอนมันไม่ออกหรอกนอกจากปาฏิหาริย์
แถมแถม
พี่บ้าโผล่มาจากบ่อขี้มันเข้ามาทางเดียวกับเจ้านายเลยหลังจากนี้ออกมาได้ทั้งสามก็ตามมากำจัดพี่เซอร์วัตด้วยแผนที่พี่จอนคิดไว้ซึ่งก็เละอย่างตอนเปิดโปงบิชอปว่าเป็นตัวปลอมมันก็เปิดตูดบาทหลวงโชว์คนทั้งประเทศเพราะถ้าเป็นคนร้ายตัวจริงต้องมีรอยสักที่ตูดเหมือนที่พี่จอนเคยเห็นแต่อันนี้ขาวแงแกหรือจะเป็นตอนที่สั่งให้พี่บาเปิดซีดีแชร์แผนชั่วร้ายของพี่เซอร์วัตก็ด้านเป็นหน้าพี่จอนตอนอาบน้ำร้องเพลงลอยมาแต่แค่เนี้ยพี่จอนไม่ยอมแพ้หรอกฮะมันขึ้นไปโหนเชือกแล้วโดดลงมาตอนที่พี่เซอร์วัตกำลังจะสวมมงกุฎพอดีพอดี
ฟึบพี่จอนก็กลายเป็นพระราชาทหารจับคนชั่วเดี๋ยวนี้เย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 ้
เย้ เย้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 เออคุณเฮทั้งประเทศในที่สุดเรื่องวุ่นๆก็จบสักทีพระราชินีแต่งตั้งให้พี่จอนเป็นทันเซอร์แล้วหนังก็กำลังจะจบลงที่พี่จอนจูบกับเจ๊รอร่าอย่างโรแมนติกแต่แขนมันเสือกไปกดโดนปุ่มปล่อยบอกคนข้างๆพุ่งขึ้นฟ้าฟ้า
ฟู
จอนนี่
โถ่เว้ยอดอีกแล้ว
เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Johnny English พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เก้าภาคหนึ่งใครชอบแนวนี้ลองไปหาเรื่องเต็มดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ